จริงนะคุณแหวนผมมันไม่ใช่คนพูดมากหรอกเดี๋ยวรู้แล้วจะเหยียบไว้ให้แน่นเลย
แล้วหมอเป็นคนเล่นหวยหรือเปล่าคะ
เขาว่าคนจนเล่นหุ้นคนรวยเล่นหุ้น แต่ผมอะไม่มีทุนเล่นทั้งสองอย่างหรอกครับ
อย่างนี้แหวนก็บอกหมอได้สิคะว่าป้าฉิมไปได้เลขเด็ดมาจากไหน แต่ถ้ารู้แล้วอย่าบอกใครนะคะ
รับรองเลยหมอไม่บอกใครหรอกครับคุณแหวน
ถูกหวยถูกหวยคนไหนถูกหวยก็ให้รวยกันไป
ผมไม่ใช่คนพูดมากหรอกครับคุณแหวนรับรองว่ารู้แล้วผมจะไม่บอกใครเลยจะเหยียบไว้ให้แน่นเลยครับ